สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมนะครับ คันนี้ต้องบอกอีกว่าห้ามพลาดนะครับ Nissan Sunny Neo โฉมท้ายแตงโมหน้าเทียน่านะครับ รถปี 2006 นะครับ สภาพสวยงามมากๆ ผ่อนให้ได้ด้วยนะครับ คันนี้เปิดมาที่ราคา 83,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่นครปฐมใครสนใจรีบโทรเจรจานะครับ คันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถ้าใครมีเครดิตดีไม่อยากใช้เงินสดก็ ไปผ่อนเลยครับ เดือนละ 2,000 3,000 แล้วแต่นะครับ ไปคุยกันจัดไฟแนนซ์ได้ในราคา 75,000 นะครับ คันนี้ ที่เหลือก็โปะเข้าไปนะครับ ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจเอาไปใช้งานกันได้หรือไม่ในราคาสด 85,000 บาทนะครับ ใครสนใจรีบโทรเจรจารถอยู่ที่นครปฐมนะครับอำเภอเมือง สภาพสวยงามนะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือถ่ายมุมสวยๆมาให้ต้องขออภัยด้วยถ้าใครชอบลองส่องสภาพดูก่อนนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจที่สุดนะครับคันนี้สภาพหนังภายในเนียนหมดครับ ไม่มีแตกไม่มียับ ลองชมดูสภาพนี้เลยครับ สวยครับตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานง่ายๆ อึดทนถึกเหมือนกันครับ ตัวนี้อะไหล่ก็หาง่ายครับลำพังในตระกูลนิสสันเองก็ใช้ด้วยกันได้ครับ และยังมีอะไหล่แท้เทียบเทียมอีก ต้องบอกว่าครบเครื่องใช้งานง่ายคุ้มค่านี่นะครับ ห้องเครื่องนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ สภาพสวยนะครับ รูปมีมาน้อยช่วยกันดูวนไปนะครับ แต่แค่ที่เห็นสีนี่ก็ถือว่า จัดจ้านมากครับ เงาแวบเลย ลองชมดูนะครับ จะถูกใจถูกตาหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าให้รีบเลยนะครับคันนี้ใครพร้อมใครอยู่ใกล้ได้เปรียบครับ โทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับกลับบ้านได้เลยนะครับ สภาพนี้ สวยครับ ลองชมดูนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชม หวังว่าคันนี้จะถูกใจถูกตาสมาชิกนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ